สวัสดีครับผมวันนี้ก็พบกับนรัญศักดิ์ ทัชซาวด์นะครับผมวันนี้ก็จะมานำเสนอนะครับผมE12 300S นะครับผมตัวนี้ก็อยู่ที่ราคา 1,300 บาทนะครับผมสนใจก็มาชมสินค้ากันได้นะครับผมตอนนี้ก็อยู่ที่อุบลราชธานีนะครับผมอำเภอเขมราฐนะครับผมยังไม่ทันกลับปทุมนะครับผมราคาก็ มีอยู่8ดอกนะครับผม8ดอกนะครับผมดอกละ 1,300 บาทนะครับผมสนใจนะครับผมมาชมสินค้ากันได้นะครับผมหรือเบอร์โทรสอบถามสินค้านะครับผม0837398945นะครับผมส่งทั่วประเทศเหมือนเดิมนะครับผมส่งได้นะครับผม หรือนะครับผมหรือพี่ๆท่านไหนนะครับผมจะรับแลกตีเทิร์นกันได้ทุกตัวนะครับผมหรือจะเอาตัวอื่นๆนะครับผมดอกหรือเป็น power หรือคอร์ส EQ นะครับผม power ก็เอามาแลกเป็นพวกดอกลำโพงก็ได้นะครับผมสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามก็ได้นะครับผม0837398945นะครับผมก็ฝากพี่ๆนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผม ก็ลงคลิปเรื่อยๆนะครับผมมีเวลาก็ ลงให้ชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งชมสินค้านะครับผม ดอกอย่างสวยๆนะครับผมเดิมๆนะครับผมไม่เคยซ่อมนะครับผม ตัวนี้ก็ดอกละ 1,300 บาทนะครับผมมีอยู่8ดอกนะครับผมสนใจนะครับผมเบอร์โทรนะครับผม0837398945นะครับผมดอก12นิ้วนะครับผม E12 300S นะครับผมอยู่จังหวัดไหนก็ โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับผมเช็คเครดิตก่อนโอนได้ผมมีตัวตนแน่นอนนะครับผม ราคาก็อยู่ที่ 1,300 บาทนะครับผมสนใจก็ พี่ๆก็เข้ามาชมสินค้ากันได้นะครับผม รับประกันเรื่องความสวยงามนะครับผมเดิมๆนะครับผมตัวนี้ก็ รับแลกตีเทิร์นกันได้ทุกตัวนะครับผมพี่ๆมีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานนะครับผม ก็เอามาแลกตีเทิร์นกับผมได้นะครับผมอยู่นะครับผมปทุมอยู่ตอนนี้ปัจจุบันก็อยู่ปทุมธานีอันนี้ก็ มาอยู่บ้านเกิดนะครับผมยังไม่ทันกลับปทุมธานีตอนนี้ก็อยู่อุบลราชธานีนะครับผมอำเภอเขมราฐนะครับผม ขี่ผ่านก็อย่าลืมแวะมาชมสินค้ากันได้นะครับผม ฝากพี่ๆนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผมหรือติดต่ออีกช่องทางหนึ่งก็ จะเป็นทางเฟซนะครับผมเฟซก็ชื่อนะครับผมณรัญศักดิ์ทัชซาวด์นะครับผมพิมพ์เข้าไปได้เลยนะครับผมเข้ามาทางเฟซก็ได้นะครับผมหรือติดตามทางเฟซก็ได้นะครับผมราคาก็อยู่ที่ 1,300 บาทนะครับผมตอนนี้ก็อยู่มีประมาณ8ดอกนะครับผมสินค้าก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับผมนี่ครับก็เข้ามาเรื่อยๆเป็นพวกบีมเป็นปลั๊กไฟนะครับผมเครื่องปั่นไฟก็มีเดี๋ยว ลงให้เรื่อยๆก็ให้ชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งชมนะครับผม ก็ฝากพี่ๆนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับผม 7398945นะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมขอบคุณครับที่เข้ามาชมสินค้านะครับผมขอบคุณครับผมที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผมขอบคุณครับผม